ทุเรียนหล่นแต่ไม่สุกเพราะสิ่งนี้ค่ะ ทุเรียนที่มันหล่นแต่ว่ายังไม่สุกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากสภาพแวดล้อมแล้วก็การบริหารจัดการแปลงของแต่ละสวนด้วยอะค่ะ ซึ่งจะมีสาเหตุหลักๆ ดังนี้ค่ะหนึ่งคือทุเรียนขาดสารอาหารหรือขาดน้ำค่ะ ด้วยความที่ทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยต้องการอาหารธาตุอาหารแต่ละอย่างเนี่ยในทุกๆ พัฒนาการในทุก ๆ ระยะที่เขาเติบโตค่ะ ข้อ สอง คือโรคและแมลงที่เป็นศัตรูของทุเรียนค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของหนอนนะคะที่เข้ามาเจาะผลทุเรียน หรืออาจจะเป็นโรคที่เป็นเชื้อรานะคะ เพราะว่าพอเป็นทุเรียนหนอนเนี่ยมันก็จะหล่นก่อน ข้อที่ สาม คือต้นแม่ไม่แข็งแรง อาจจะหมายความว่าต้นที่ยังอายุน้อย ต้นที่รากเขายังเดินไม่สมบูรณ์ แล้วพอมันติดลูกขึ้นมาเนี่ยทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งอาหารเข้าไปเลี้ยงตามแต่ละลูกของทุเรียนได้ พอรากไม่แข็งแรงต้นไม่สมบูรณ์แน่นอนค่ะว่าลูกที่ได้ก็ไม่สมบูรณ์ก็หลุดร่วงได้เช่นกันค่ะ ข้อ สี่ คืออากาศที่เปลี่ยนแปลง อย่างปีนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีลมฝนมีพายุอะไรเข้ามาเยอะมากค่ะ ทั้งฝนตกหนักทั้งลมแรงอุณหภูมิความเย็นลดลงฮวบก็คือเจอปัญหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอะค่ะ พออากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้บางทีก้านของทุเรียนก็อาจจะหดตัวก็จะทำให้ผลหลุดได้ค่ะ ทุเรียนต้นนั้นเนี่ยติดผลมากเกินไป อย่างเช่นต้นทุเรียนสาวนะคะ เป็นปีแรกที่เขาได้ลูกเนี่ยต้นเนี่ยอาจจะมีปริมาณทุเรียนบนต้นเยอะเกินไป ลูกก็จะสะบัดหลุดเองโดยอัตโนมัติเลย ก็อาจจะเป็นเรื่องของผลหลุดตามกลไกธรรมชาติของทุเรียนนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าทุเรียนบางพันธุ์อย่างเช่นหมอนทองเนี่ยอาจจะมีการหล่นเร็วบ้าง แต่ว่าผลที่หลุดก่อนวันที่ครบอายุของเขาเนี่ยมันจะไม่สุกอะค่ะ ยังไงก็ลองไปสำรวจแล้วก็ลองตรวจดูนะคะว่าสวนทุเรียนของคุณเนี่ยมีปัญหาจาก ห้าหก ข้อที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ